ทุกคนนะครับอาจจะรู้จัก DSLR แค่ Nikon กับ Canon ใช่ไหมล่ะ แต่จริงๆแล้วนะโลกเคยมี DSLR มากกว่านั้น แล้ววันนี้บางยี่ห้อก็หายไปจากแผนที่นี้เรียบร้อยแล้ว ก็พูดง่ายๆครับ DSLR ก็คือกล้องที่มีกระจกนะครับ ที่เวลาเรามองผ่านช่องมองเนี่ยมันจะเป็นแบบ optical นะ คือ DSLR เนี่ยเป็นพระเอกในการถ่ายรูปมาได้สักพักก็ประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีเลยก็ว่าได้ถัดมาจากยุคฟิล์มอะไรเงี้ยก็จะเป็น DSLR แบรนด์ใหญ่ที่สุดเลยนะ ของ DSLR ก็คือ Canon และ Nikon ส่วน Canon นะครับก็ครองใจคนมาได้หลายพูดง่ายว่าใช้คำว่าศตวรรษจะเกินไปหรือเปล่านะ เพราะว่า Canon เนี่ยมีเอกลักษณ์คือโทนสีผิวที่เป็นเอกลักษณ์ที่แบบหารุ่นไหนมาเทียบก็แทบไม่ได้แล้วอ่ะที่สำคัญนะใช้ง่ายเมนูไม่ได้ซับซ้อนนะก็คนเล่นกล้องใหม่ๆก็จะไม่ได้ค่อยแบบเอ่องงเมนูของ Canon เท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้ยากส่วน Nikon นะก็จะโดดเด่นเรื่องคุณภาพไฟล์ที่เขาบอกว่า Dynamic Range สูงๆขุดไฟล์ได้เยอะเนี่ยคือคนที่แบบถ่ายเอ่อ landscape เป็นหลักนะแล้วก็ถ่ายนกถ่ายอะไรก็จะชอบแล้วที่สำคัญนะ Nikon เป็น body ที่แบบถึกทนมากผมพูดเลยคือถึกจริงๆผมเท้าความมานานแล้วนะแต่ DSLR นะครับไม่ได้มีแค่สองเจ้านี้นะครับเพราะว่า DSLR เคยมี Pentax ไม่ว่าจะเป็น เค วัน เค ทรี นะครับที่แฟนคลับรักมากแต่ก็ตลาดก็ไม่ mass คนก็เจือจางไปแล้วก็ Sony เองก็เคยทำ DSLR ก่อน mirrorless ที่คุณเห็นกล้องที่แบบดังกระฉูดเลยอย่าง Sony เอ เซเว่น ทู เอ เซเว่น โฟร์ อะไรพวกเนี้ยก็เคยมี DSLR มาก่อนนะก็ตอนนั้นก็จะใช้เป็น A mount แต่สุดท้ายเนี่ยก็สู้ความแรงความสุดยอดของ Canon Nikon ไม่ไหวเขาทิ้งตลาดไปโดยหันไปพัฒนา mirrorless แทนนะและตอนนี้ก็กลายเป็นว่า Sony เนี่ยเปลี่ยนเกมทั้งกระดานของวงการกล้องเลยส่วน Olympus และ Panasonic นะครับก็เคยมี DSLR นะครับแต่ก็ไม่รอดเขาก็ย้ายไปพัฒนาระบบต้องใช้คำว่า Micro Four Thirds เพราะ Four Thirds จะจะเป็นแบบ เอส แอล อาร์ อยู่เนาะ สี่ทับสาม นั่นแหละทั้งหมดนี้นะครับทำให้เกิดการต่อสู้ระหว่างค่ายใหญ่และค่ายรองนะครับจนปัจจุบันนะครับ DSLR เนี่ยเหลือรอดแค่สองรุ่นครับคือ Canon กับ Nikon นะครับถ้ามองตลาดกล้องเหมือนสนามรบนะครับ DSLR คืออาณาจักรที่เคยรุ่งเรืองมาแบบยี่สิบปีเลยก็ว่าได้แต่ตอนนี้อาณาจักรนี้ถูกแทนที่ด้วย mirrorless เรียบร้อยแล้วเพราะมันเล็กมันเบากว่าเทคโนโลยีใหม่กว่าเดี๋ยวมีเวลาผมจะทำคลิปหน้าอธิบายละเอียดยิบเลยว่า DSLR กับ mirrorless กล้องเนี่ยทำไมเขาถึงไม่ไม่ลงทุน อาร์ แอนด์ ดี ทั้งสองฝั่งทั้ง DSLR ทั้ง mirrorless เงี้ยเขาเลือกไปลง mirrorless อย่างเดียวผมก็บอกเลยว่า Canon กับ Nikon เนี่ยก็ยังพยายามยื้อด้วย DSLR รุ่นโปรอย่าง ห้า ดี Mark โฟร์ แล้วก็ Nikon ดี แปดห้าศูนย์ ครับแล้วก็รุ่นสุดท้ายรู้สึกจะเป็น Canon เก้าสิบ ดี อะไรประมาณนี้ที่เป็นไฮบริดนะแต่สุดท้ายนะครับทั้งคู่ก็ต้องออก mirrorless ออกมานะเพราะว่าคือเทคโนโลยีและข้อจำกัดหลายๆอย่างมันมันสู้กันไม่ได้เนาะ Canon และ Nikon ก็เลยออก R Series มาแล้วก็ C Series นะเขาเรียกกัน C นะ แต่จริงๆก็ผมอยากเรียก Z ให้มันง่ายกว่า เออเพราะว่าพอบอก C ปุ๊บ เดี๋ยวไปเข้าใจว่า C คือ C Canon อีก ก็สองค่ายนี้ก็ออก mirrorless ออกอะไรพวกนี้ก็มาสู้กับ Sony ดังนั้นนะถ้าถามว่ายี่ห้อไหนเคยดังและไม่ดังนะคำตอบคือทุกยี่ห้อเคยมีที่ยืนของตัวเอง แต่ไม่ใช่ทุกยี่ห้อที่จะรอดมาถึงทุกวันนี้ ก็อันนี้ผมจะทิ้งท้ายไว้นิดนึงก็คือแบบเปรียบง่ายๆ Canon Nikon เท่ากับรากฐาน Sony คือหักมุมและชนะ Pentax มีแฟนแต่ไม่ mass Olympus และ Panasonic คือเปลี่ยนสนาม นี่คือเรื่องราวของโลก DSLR ที่เปลี่ยนเป็นตำนานมาจนถึงทุกวันนี้